กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุก รูป เจริญพร ญาติโยม ผู้ที่ จิตใจเต็มไปด้วยบุญกุศล ถือว่าเป็น ทุกท่านเป็นผู้มีบุญมีวาสนา ที่เราได้มาเรียนอภิธรรม มนุษย์ พันเป็นเกือบหมื่นล้านคนแล้วมั้งเดี๋ยวนี้จะมีถึง หมื่นหรือเปล่าที่เรียนอภิธรรม อภิธรรมนี้เป็น ธรรมะที่พระพุทธองค์ อาตมาเคยได้ยินว่าพระพุทธองค์บอกว่ามันเป็นธรรมะที่สอนให้มนุษย์เข้าใจยาก พระพุทธองค์ก็เลยไป แสดง ให้แต่เทวดา พระมารดา อยู่บนสวรรค์ รู้สึกว่าที่อาตมาเคยได้ยินว่ามนุษย์คนแรกที่ได้เรียนก็คือพระสารีบุตร พวกเรานี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เกิดมามีบุญมี กุศล นอกจากได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดในศาสนาพุทธ แล้วเรายังมีโอกาสมีบุญวาสนา ที่ได้มาเรียนอภิธรรม ตอนอาตมาจะเริ่มเรียนอภิธรรม เป็นอันดับแรก ความตั้งใจคือจะเรียนอภิธรรม เพราะว่า ธรรมของพระพุทธเจ้าที่จะสูญหายไปก่อนก็คือ ที่ได้ยินมาก็คือ ยมกปาฏิหาริย์แล้วก็มหาปัฏฐานสองคัมภีร์นี้จะ สูญหายไปก่อน ถือว่าพวกเราทุกคนมี ส่วนร่วมในการ ยืดยืดอายุพระศาสนา ถึงแม้มันจะมีเกิดขึ้นมีเสื่อมเป็นตามธรรมดาแต่เราก็ เป็นผู้ที่ชื่อว่าได้สืบสานให้ศาสนาของเรา ได้ดำรงอยู่ ไปอีกระยะหนึ่งชั่ว ที่อาตมาเรียนก็ไม่คาดหวังว่า จะจบภายในชาตินี้หรอกว่า เราก็คิดว่าเราจะได้อยู่เรียนอีกหลาย หลายกับหลายแสนชาติอยู่ แต่เราจะมีโอกาสได้มาเรียนอีกหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอชาตินี้ ตั้งใจตั้งใจแล้วก็ ทำให้เต็ม ภูมิเต็มความสามารถของพวกเรา อาตมาก็ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมกับพระอาจารย์ด้วยนะครับที่ เปิดโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสเรียนถึงแม้จะอยู่ทางไกล แต่ไอ้จะพา พระท่านมาเรียนก็เคยลองหลายรอบแล้ว มาเรียนกันเยอะๆพอไม่รู้เรื่องแล้วก็ท้อ เพราะจุดมุ่งหมายเขาเรียนอาจจะได้ไม่เหมือนกันของเราเรียนเพื่อ จะเป็นเพื่อนพระอาจารย์อย่างเดียวไม่ได้เวลาเรียนเราต้องเอาความเข้าใจของเราด้วยก็ ท้ายสุดนี้อาตมาภาพก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคำสั่งสอนคุณพระอริยสงฆ์ คุณงามความดีทั้งหลายที่ตัวอาตมาและ พระเถรานุเถระทุกท่าน ตลอดถึงผลคุณงามความดีของญาติโยมทุกๆท่าน ที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาตลอด ขอให้ผลบุญทั้งหลายเหล่านี้จงรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งหนุนนำญาติโยมทุกคนทุกท่าน ให้เจริญสุขเจริญในธรรม ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ทุกคนทุกท่านตลอดไปเทอญ
สาธุ